รายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ระดับเงิน ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ตั้งอยู่ที่หมู่ 2 ตำบลหนองกุง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ จำนวนนักเรียน 40 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษา 6 คน บริหารงานโดย ดร.ทัศนี เมฆสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ ข้อมูลผู้รับผิดชอบโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นางทัศนี เมฆสุวรรณ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ นางชยันนิน ชยางกูล ณ อยุธยา ตำแหน่งครูโรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ ผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ 5 ด้าน โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาฬสินธุ์เขต 1 ได้ดำเนินงานตามยุทธศาสตร์โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ซึ่งประกอบไปด้วย 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการที่ 1 ด้านการป้องกัน 1.1 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ ได้ดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โดยมีห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 1 ห้อง เป็นห้องเรียนสีขาวดีเด่น 1 ห้อง คิดเป็นร้อยละ 100 ของจำนวนห้องเรียนสีขาวทั้งหมด 1.2 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ จัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น ให้แก่ห้องเรียนที่มีผลการประเมินดีเด่นทุกเดือน รวมจำนวน 6 เดือน 6 ครั้ง ในปีการศึกษา 2567 1.3 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ ได้มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบายสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษา ปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อม เพื่อเป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 4 สอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการเรียนการสอน และกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษาและชุมชน 1.4 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ได้จัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ เพื่อป้องกันยาเสพติด และการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท จำนวน 7 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมไหว้ทักทายสร้างสายใยสัมพันธ์ กิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนเข้มแข็ง กิจกรรมปลายปากกาสร้างสรรค์ห่างไกลอบายมุข กิจกรรมสมาธินำใจให้ห่างไกลสิ่งมอมเมา กิจกรรมสปอร์ตแมนห่างไกลยาเสพติด กิจกรรมเวทีสร้างสรรค์ต้านภัยอบายมุข และกิจกรรมสุขภาพดีไม่มีสารเสพติด มาตรการที่ 2 มาตรการด้านการค้นหา 2.1 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีข้อมูลนักเรียนรายบุคคล SDQ ทุกคนคิดเป็น100%ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด 2.2 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ ได้มีการคัดกรองจำแนก กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด และกลุ่มค้าทุกคน คิดเป็น100%ของจำนวนนักเรียนทั้งหมด ทั้งในภาคเรียนที่ 1 และภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2567 2.3 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีการรายงานผลการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด และยาเสพติดในระบบ CATAS มาตรการที่ 3 มาตรการด้านการรักษา 3.1 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีนโยบายในการบำบัดรักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โดยมีการดำเนินงานตาม 5 ขั้นตอนดังนี้ การกำหนดนโยบายของสถานศึกษา การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานบำบัดรักษา การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานบำบัดรักษา การมีเครือข่ายบำบัดรักษาและส่งต่อ และรายงานผลการดำเนินงาน 3.2 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โดยมีการดำเนินงาน 5 ขั้นตอนดังนี้ การจัดตั้งคลินิกเสมารักษ์ การแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ การกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ การบันทึกให้คำปรึกษา และการรายงานผลการดำเนินงาน มาตรการที่ 4 มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 4.1 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์มีตู้เสมารักษ์ในการรับเรื่องร้องเรียน หรือข้อมูลข่าวสารปัญหายาเสพติด โดยมีการดำเนินงานตาม 5 ขั้นตอนดังนี้ มีตู้เสมารักษ์ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน มีการกำหนดขั้นตอนการดำเนินงาน มีบันทึกรับเรื่องปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท และมีการรายงานผลการดำเนินงานการแก้ปัญหา 4.2 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ได้มีการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด โดยมีการดำเนินงานตาม 5 ขั้นตอนดังนี้ ดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ป้องกันยาเสพติด การรับสมัครนักเรียน การดำเนินกิจกรรม บันทึกการจัดกิจกรรม และสรุปการจัดกิจกรรม มาตรการที่ 5 มาตรการด้านการบริหารจัดการ 5.1 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินการดังนี้ การกำหนดนโยบาย กำหนดยุทธศาสตร์ วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนงานหรือโครงการ การกำหนดมาตรการทั้งมาตรการลงโทษ และมาตรการการสร้างขวัญกำลังใจ มีการจัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานทั้ง 3 ระดับ คณะกรรมการอำนวยการ คณะกรรมการดำเนินงาน และคณะกรรมการทำงานห้องเรียนสีขาว 5.2 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการดำเนินงาน 4 ขั้นตอนดังนี้ มีห้องปฏิบัติงาน มีการแต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบ มีขั้นตอนการดำเนินงาน และมีบันทึกการใช้ห้องกิจกรรม 5.3 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ MOU กับภาคีเครือข่ายจำนวน 5 เครือข่ายได้แก่ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกุง สถานีตำรวจภูธรเมืองกาฬสินธุ์ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกุง เครือข่ายผู้ปกครองโรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ และโรงเรียนบ้านท่างาม 5.4 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ร่วมทำ MOU ทั้ง 5 เครือข่าย 5.5 โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ มีการกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานตามขั้นตอน 4 ขั้นตอนดังนี้ การแต่งตั้งคณะกรรมการการกำกับติดตาม กำหนดปฏิทินการกำกับติดตาม บันทึกการกำกับติดตามและประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน ด้วยความร่วมมือของทุกภาคส่วนทำให้โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์ สามารถดำเนินงานตามมาตรการของโรงเรียนสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ผู้เรียนเป็นผู้ที่มีความประพฤติที่ดี มีความรู้เท่าทันยาเสพติด และสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่สังคมได้ โรงเรียนคำไผ่สงเคราะห์มุ่งมั่นที่จะเป็นสถานศึกษาที่ปลอดยาเสพติด สร้างอนาคตที่สดใสให้กับนักเรียนทุกคน เพราะโรงเรียนคือบ้านหลังที่สองของเรา เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาสร้างสภาพแวดล้อมที่ปลอดยาเสพติด ปลอดภัย และอบอุ่น เต็มไปด้วยโอกาส เพื่อให้ทุกคนได้เติบโตอย่างมีคุณภาพ เพราะพวกเราคือ สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ขอบคุณค่ะ